ครับเพื่อนๆแล้วจากที่โยเคยโพสต์อันนี้เอาไว้นะโอ้โหในโซเชียลนะมีคนมาดูเป็นหมื่นเลยนะครับก็เรื่องที่ว่าโยเคยรับราชการมาสิบสองปีนะแล้วก็ไม่เคยใส่ชุดขาวเลยนะก็จริงครับไม่เคยใส่ชุดขาวเลยนะเพื่อนๆนะทีนี้เนี่ยก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับมาเม้นถามว่าแล้วหนังสือเดินทางราชการนะหรือพาสปอร์ตสีน้ำเงินนะคือพี่โยมีไหมอ่ะบอกเลยครับเพื่อนๆครับโยก็มีนะอันนี้นะครับเป็นหนังสือเดินทางราชการหรือพาสปอร์ตสีน้ำเงินนะที่หลายๆคนเขาพูดกันไว้นะครับผมนี่เลยนะเดี๋ยวขอปิดข้อมูลส่วนตัวนิดหนึ่งแล้วกันนะอ่ะนี่นะครับก็เป็นโยเองนะให้ดูเลยนะอันนี้นะอ่ะนี่นะครับตรงนะ <laughs> หน้าตรงนะอ่ะโอเคครับก็เป็นพาสปอร์ตของอ่าราชการนะที่สำคัญนะเพื่อนๆนะโยจะจะบอกนะคือเดินทางราชการเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อะไรที่เรา เป็นความภูมิใจอะไรเลยนะครับมันก็เป็นเอกสารนะสำหรับใช้ในภารกิจราชการเท่านั้นเพื่อนมันไม่สามารถไปใช้ในภารกิจส่วนตัวได้นะและโยนะครับก็ไม่เคยใช้ในภารกิจส่วนตัวเลยนะครับเพื่อนๆและ โยจะบอกเลยนะครับถ้าใครบอกว่าไปใช้ในภารกิจส่วนตัวนะเพื่อนๆนะไปแจ้งเลยเพื่อนๆครับมันผิดนะครับผิดระเบียบนะโยคิดว่ามันอาจจะถึงขั้นผิดกฎหมายด้วยซ้ำนะถ้าเราไปใช้ในภารกิจส่วนตัวนะโยก็เคยใช้งานนะครับในเล่มนี้นะครับก็คือเป็นการเดินทางนะไปในภารกิจราชการเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับครับการที่มีหนังสือเดินทางราชการเนี่ยก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ข้าราชการนะครับปฏิบัติภารกิจนะในต่างประเทศได้อย่างสะดวกนะหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะยกเว้นการขอนะวีซ่านะครับก็ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นหลายประเทศในยุโรปนะครับผมหรือหลายๆประเทศที่หนังสือเดินทางธรรมดาต้องไปขอวีซ่าเนี่ยหนังสือเดินทางราชการก็จะได้รับการยกเว้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจราชการเท่านั้นนะครับโยไม่เคยทะลึ่งนะหรือเอาหนังสือเดินทางราชการเนี่ยนะครับไปใช้ในภารกิจส่วนตัวเลยนะโยคิดว่าคนที่มีหนังสือเดินทางราชการทุกคนน่ะก็ปฏิบัติอย่างนี้นะครับถ้าพบเห็นนะหรือว่าถ้ารู้ว่าเป็นใครนะเพื่อนๆนะไปจัดการเลยเพื่อนๆเพราะมันผิดระเบียบนะโยว่าผิดกฎหมายด้วยนะสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้โชว์กันเพื่อนๆมันก็คือเอกสารราชการอย่างหนึ่งคนที่มีเขาก็มีเพื่อที่จะปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามเงื่อนไขและข้อตกลงและภารกิจลุล่วงตามที่เขาได้รับมอบหมายมาเพื่อนๆมันไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้โชว์เอาไว้อวดอะไรกันเลยนะเพื่อนๆนะและคนที่เอาไว้โชว์ไว้อวดแม้กระทั่งเอาไปใช้ส่วนตัวเนี่ยโยคิดว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะสังคมควรที่จะจัดการสังคมควรที่จะได้รู้ได้เห็นและที่สำคัญควรที่จะได้รับบทเรียนครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจัดการมันครับวันนี้โยก็ฝากไว้ตามนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับไอ้เล่มนี้หมดอายุไปนานแล้วนะเพื่อนๆนะเนี่ยหมดอายุไปโอ้โหมันโคตรนานเลยอ่ะให้ดูเลยครับนี่ครับตั้งแต่โยรับราชการอยู่นะหมดอายุไปประมาณปีสองพันสิบแปดนะอันนี้ก็เป็นของโยเองนะก็ ไม่ได้ ก็ใช้ตามภารกิจราชการไม่เคยใช้ส่วนตัวนะทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้เลยนะเพื่อนๆนะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้โยก็ไปก่อนนะขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับโยไปแล้วครับ